มาดูข้อต่อมานะคะ ข้อที่ 11 จงทำให้ตัวนี้อยู่ในรูปที่ตัวส่วนเนาะไม่ติดกลนนะคะ วิธีการทำให้ตัวส่วนไม่ติดกลนอันดับแรกหนูดูโจทย์ก่อน โจทย์ ปุ๊บดูที่ตัวส่วน ส่วนเนี่ยติดกลนอะไร อันนี้เป็นรากที่2ของ2ใช่ไหมเป็นรากที่2ของ2หรือ square root 2นั่นเอง ดังนั้นเวลาที่หนูจะทำให้ตัวส่วนมันไม่ติดกลนะคะ ให้หนูเอาตัวนี้แหละ ไอตัวที่มันติดอยู่เนี่ย คูณทั้งเศษและส่วนเข้าไปนะ ดังนั้นมันติด root 2หนูก็เอา root 2มาคูณทั้งเศษและส่วนนะคะ จากนั้นข้างบนหนูจับคูณกัน6คูณ root 2มีค่าเท่ากับ6 root 2นะ จากนั้นข้างล่าง 5 เขียนไว้เหมือนเดิม root 2คูณ root 2มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ความจริงแล้วมันก็คือ root 4ใช่ไหม เพราะว่าหนูยุบให้เหลือ root เดียวแล้วจับ2คูณ2เป็นรากที่2แล้วก็มีเลข2ที่ซ้ำกัน2ตัว ดังนั้นเดินออกนอก root มาเหลือ2ตัวเดียว ก็จะได้ว่า root 2คูณ root 2มีค่าเป็น2นั่นเอง หรือใครอาจจะมองเป็นตรงนี้จากตรงนี้เนาะ มันคือ root 2คูณ2ได้4 root 4มีค่าเป็น2มองแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะมองแบบซ้ำกัน2ตัวเดินออกนอก root มาเหลือตัวเดียวก็ได้นะคะ ก็จะได้2ผลลัพธ์ก็คือเท่ากัน จากนั้น6 root 2ส่วนด้วย5คูณกับ2เนาะ หนูดูซิว่ามีตัวไหนที่สามารถตัดกันได้อีกบ้าง ตรงนี้ใช่ไหมเลข2กับเลข6หนูเอาตัดกัน เอาแม่อะไรตัดได้ แม่2 2 1 2 2 3 6นะคะ แสดงว่าคำตอบคือเท่าไหร่เนี่ย ข้างบนเหลือ3 root 2ชึบ ส่วนด้วย5คูณ1มีค่าเป็น5แสดงว่าข้อนี้ตอบ3 root 2ส่วนด้วย5นั่นเองนะคะ ไปดูมาดีๆนะ การทำให้ตัวส่วนไม่ติดกลนเนาะ ต่อมาเหมือนกันเหมือนเดิม ทำให้ตัวส่วนไม่ติดกลนดูซิข้อนี้จะมีวิธีการแก้ยังไง root 3ลบ root 6ส่วนด้วย root 3ตอนนี้ตัวส่วนเขาติดกลอยู่ใช่ไหมคือ root 3ดังนั้นวิธีการทำให้มันไม่ติดกล หนูก็เอา root 3มาคูณทั้งเศษและส่วนนะคะ root 3ติด root 3อยู่ ดังนั้นเอา root 3มาคูณ เวลาคูณคูณทั้งเศษและส่วน ข้างล่างได้อะไร เอาข้างล่างก่อน รูท3คูณรูท3มันก็เหลือรูทเดียวใช่ไหม จับ3คูณ3แล้วเราก็อาจจะมองเป็นรูท9ก็ได้ แล้วก็ถอดออกมาเป็น3หรือหนูจะมองตรงนี้ก็ได้ มันเป็นรากที่2ใช่ไหม มีเลข3ซ้ำกัน2ตัว เป็นรากที่2ดังนั้นเดินออกนอกรูทมาเหลือ3เพียง1ตัวนะคะ ผลลัพธ์เท่ากันนะ แสดงว่าข้างล่างเหลือ3แบบนี้จากนั้นข้างบนดูสิ ข้างบนมันเป็นข้างหน้าตรงเนี้ย มันคือรูท3ลบรูท6ใช่ป่ะ อันนี้คือก้อนหนึ่งนะคะ รูท3ลบรูท6แล้วก็ข้างหลังคือรูท3ทีนี้เวลาเราคูณเนาะ เราต้องกระจายเข้ามานะ เอารูท3กระจายมาที่รูท3ก่อน แล้วก็รูท3กระจายมาที่ลบรูท6นะคะ เดี๋ยวดูตัวแรกก่อน รูท3กระจายมาที่รูท3ยุบให้เหลือรูทเดียวเลยนะ แล้วจับ3คูณ3แบบนี้ ผ่านลบใส่ลบนะคะ แล้วก็ข้างหลังจะเป็นรูท6คูณ3เนาะ ได้แบบนี้นะ อันนี้ข้างบนตรงนี้มันเป็นตัวเดียวใช่ไหม เวลาหนูคูณหนูก็คูณกันเฉยๆได้เลย ข้อเมื่อกี้เนี้ย แต่ข้อนี้ มันมีเครื่องหมายลบ คั่นอยู่ ดังนั้นเวลาหนูคูณเข้ามาหนูต้องกระจายไปที่แต่ละตัวนะ แล้วก็ถอดออกมาค่ะ อันแรกรูทของ3คูณ3เป็นรากที่2เลข3ซ้ำกัน2ตัว เดินออกนอกรูทมาเหลือกี่ตัว เหลือตัวเดียวนะคะ ลบกับข้างหลังตรงนี้เนาะ6คูณ3 6คูณกับ3ลองดูสิ อันนี้เดี๋ยวแอบทดข้างๆนะ ความจริงแล้วมันคือรูท6อะไรคูณกันได้6 2คูณ3ใช่ไหม เปลี่ยนนะ เปลี่ยนจาก6เป็น2คูณ3แล้วก็แปะ3ข้างหลังมาปึ๊บ เป็นรากที่2ข้างในมีเลข2เลข3แล้วก็เลข3ดูซิที่ซ้ำกัน2ตัวมีเปล่า มันคือเลข3ใช่ไหม ซ้ำกัน2ตัว ดังนั้นเดินออกนอกรูทมาเหลือ3 1ตัวนะคะ แล้วก็แปะรูท2เอาไว้ แล้วก็ส่วนด้วย3ใช่ไหม ตอนนี้ได้3ลบ3รูท2แล้วก็ทั้งหมดส่วนด้วย3นะคะ จบหรือยัง มันจบแล้วยังเนี่ย มีใครทำต่ออีกได้ไหม มันทำอะไรต่อได้อีก เดี๋ยวขอขยับมาเขียนข้างๆตรงนี้นะ ตรงนี้นะ มาตรงนี้เลย เท่ากับ ตอนนี้3ลบ3รูท2แล้วก็ส่วน3เนาะ ให้เรามองแบบนี้ค่ะ ความจริงแล้วเนี่ย ความตั้งใจก็คือจะเอา3ตัดกันให้หมด 3ตัดกันให้หมดเลย ทีนี้เดี๋ยวกลัวงง แยกแบบนี้ก็ได้ แยกเป็น3ส่วน3ลบด้วย3รูท2ส่วน3ก็คือตรงนี้มันส่วนยาวทีเดียวแล้วเขียนเลข3ใช่ไหม เราสามารถแยกออกมาได้นะคะ เป็น2ตัว แล้วตรงกลางค่อยคั่นด้วยเครื่องหมายลบก็ได้เนาะ จากนั้นดูข้างหน้าตรงนี้3ส่วน3มีค่าเป็น1ใช่ไหม เอา3ตัด3 1 3 3 1 3 แสดงว่าเหลือ1นะคะ ผ่านลบใส่ลบ จากนั้นตรงนี้เอา3ตัดกัน เหลืออะไรเนี่ย เหลือรูท2ดังนั้นข้อนี้ตอบ1ลบรูท2นั่นเองเนาะ ข้อนี้ไปทำความเข้าใจแล้วก็ฝึกทำมาดีๆนะ เราอาจจะเจอได้ในอนาคตนะคะ ให้ไป2หลุมเนาะ ข้อต่อมาข้อที่13 ข้อที่13ดูซิเป็นการบวกลบกลใช่ไหมเขาว่ายังไงล่ะนะ หลักการที่เราจะบวกลบกลได้ เลขในเครื่องหมายกลเนี่ยจะต้องเป็นตัวเดียวกัน แล้วก็ อันดับของกลก็ต้องเป็นอันดับเดียวกันด้วยใช่ไหม ตอนนี้อันนี้เป็นรากที่2 รากที่2 แล้วก็รากที่2 รากที่2เหมือนกันหมดเลย แต่บวกลบกันเลยได้ปะ ยังไม่ได้นะ ตรงนี้เป็น32 ตรงนี้เป็น8 ตรงนี้เป็น2 เลขยังไม่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นเราลองทำให้มันเหมือนกันสิ มาดู เดี๋ยวขอจากโจทย์ตรงนี้ขอเขียนเท่ากับเลยนะ 2 รูท32 เดี๋ยวเราจะถอดรูท32 ออกมา ดูซิอะไรคูณกันได้32 บ้าง ลองไปแยก อะไรคูณกันได้32 บ้างคะ32 มันก็คือ8คูณ4ใช่ไหม8คูณ4ทีนี้เดี๋ยวแยก8ต่อ8อะไรคูณกันได้8มันคือ4คูณ2ใช่ปะ ดังนั้นเห็นเลข4ซับกัน2ตัวแล้ว แล้วก็เหลือเลข2ไว้ตัวหนึ่งพอละใช้เลยเนาะ หรือถ้าใครจะไปแยก4ต่อก็ได้นะ เป็น2คูณ2แล้วก็2คูณ2แบบนี้ก็ได้ กลายเป็น2คูณกัน5ตัวก็ได้นะคะ แล้วหนูก็จับตัวที่ซ้ำกัน อันนี้ได้ตัวหนึ่ง อันนี้ได้ตัวหนึ่ง ดังนั้นตัวที่ออกนอกรูทมามันจะเป็น 2 ที่เป็นตัวแทนจากตรงนี้ 2 ที่เป็นตัวแทนจากตรงนี้หนูก็จับคูณกันได้ 4 อันนี้ติดไว้ข้างในเป็น4 รูท 2เนาะ อันนี้ก็เหมือนกันถ้าเราใช้ 4 ทีเดียวเลย มันก็จับออกมาได้ทีเดียวเลยนะคะ ใช้แบบไหนก็ได้ จะใช้ฐานเป็น 2 หมดเลยก็ได้ หรือว่าจะใช้ฐาน 4 ด้วยก็ได้ ยังไงผลลัพธ์ก็เท่ากันถ้าเราทำถูก บวกกับ รูท 8 อะไรคูณกันได้ 8 บ้าง แยกสิ 4 คูณ 2 ได้ 8 ใช่ปะ แยก 4 ต่อ มันยังไม่มีตัวซ้ำเลย อะไรคูณกันได้ 4 2 คูณ 2 ใช่ไหม ดังนั้นเลข 8 มี 2 คูณกันกี่ตัว 2 คูณกันทั้งหมด 3 ตัวนะคะ แล้วก็ลบด้วย6 รูท 2 ตรงนี้มันทำอะไรไม่ได้แล้ว เราก็เขียนมา ทีนี้เราจะมาถอดรูทกันค่ะ เรามาดูตัวแรกเลย ตัวแรก 2 เขียนไว้เนาะ ทีนี้รูทอันนี้เป็นรากที่ 2 ใช่ไหม เพราะว่าไม่มีเลขห้อยข้างหน้า แสดงว่าเป็นรากที่ 2 หาตัวที่ซ้ำกัน 2 ตัวสิ มีไหม เลข 4 ใช่ไหมคะ รากที่ 2 ซ้ำกัน 2 ตัว เดินออกนอกรูทมาเหลือ 1 ตัวนะคะ แบบนี้ แล้วทีนี้เลข 2 ตรงนี้ไม่มีตัวซ้ำ เราก็ติดเขาไว้ค่ะ ติดไว้ด้านในเนาะ แล้วก็บวกด้วย ตรงนี้รากที่ 2 เหมือนเดิม จับคู่กัน 2 ตัวสิ ซ้ำกัน 2 ตัว เดินออกนอกรูทมาเหลือ 1 ตัวนะคะ แล้วก็แปะรูท 2 เข้าไปเนาะ ตัวที่เหลืออยู่ตรงนี้ก็คือตัวนี้นะ แล้วก็ข้างหลังเขียนเหมือนเดิมค่ะ ลบ6 รูท 2ทีนี้ยุบตรงนี้ 2 คูณ 4 มีค่าเป็น 8 แล้วก็แปะรูท 2 บวก2 รูท 2 ลบ6 รูท 2 นะคะ ได้แบบนี้ บวกลบกันได้หรือยัง เป็นรากที่ 2 เหมือนกันเรียบร้อยแล้ว เลขในรูทก็เป็นเลข 2 เท่ากันหมดแล้วนะคะ ดังนั้นให้หนูเอาเลขสัมประสิทธิ์หรือว่าเลขหน้ารูทพวกนี้มาบวกลบกันได้เลย ลองดูสิ 8 บวก 2 แล้วก็ลบ 6 ใช่ปะ แล้วหนูก็แปะรูท 2 เข้ามา 8 บวก 2 มีค่าเป็น 10 10 ลบ 6 เหลือ 4 นะคะ แล้วก็แปะรูท 2 เข้ามา ตอบ 4 รูท 2 นั่นเอง แบบนี้ก็ไปดูมาดีๆด้วยนะคะ นอกจากเป็นรากที่ 2 แล้ว เราก็ไปดูพวกรากที่ 3 อะไรอย่างเงี้ย ไปดูโจทย์นะที่เป็นแบบบวกลบกล แต่ว่าเป็นกลอันดับที่ 3 อันดับที่ 4 ไปลองดูซิว่าทำยังไง อ่ะข้อที่ 14 ข้อที่ 14 อันนี้เป็นรากที่ 5 ของ 5 ยกกำลัง 7 ส่วนด้วยรากที่ 5 ของ 5 กำลัง 2 เนาะ อันนี้ให้ใช้เกี่ยวกับสมบัติของรากที่ n นะคะ ที่มันบอกว่า อะไรนะ รากที่ n ของ x ส่วนด้วยรากที่ n ของ y เป็นรากเดียวกันเนาะหารกัน ให้หนูยุบรากได้เลย แล้วจับเลขข้างในมาหารกัน เนี่ยใช้ความรู้ตรงนี้เนาะ ลอกโจทย์มา 5 กำลัง 7 ส่วนด้วยรากที่ 5 ของ 5 ยกกำลัง 2 นะคะ ยุบรากที่ 5 ให้เหลือรากเดียว จับเลขข้างในตรงนี้มาหารกัน 5 ยกกำลัง 7 ส่วนด้วย 5 ยกกำลัง 2 รากที่ 5 ฐานเหมือนกันหารกันจับเลขชี้กำลังมาลบกันใช่ไหม 5 ยกกำลัง 7 แล้วลบด้วย 2 เขียนข้างๆนะ รากที่ 5 ของ 5 ยกกำลังอะไรเนี่ย 7 ลบ 2 มีค่าเป็น 5 แสดงว่าได้รากที่ 5 ของ 5 ยกกำลัง 5 นั่นเองนะคะ ตรงนี้ใครสามารถถอดได้เลยบ้าง เป็นรากที่ 5 ของ 5 กำลัง 5 เนาะ มันจะสามารถถอดออกมาได้เป็น 5 ทีนี้ถ้าใครยังถอดเลยไม่ได้ให้หนูดูตรงนี้ เดี๋ยวเขียนขยายจากบรรทัดนี้ขึ้นมานิดนึง มันคือรากที่ 5 ของ 5 กำลัง 5 5 กำลัง 5 คือ 5 คูณกันกี่ตัว 5 ตัวใช่ไหม 5 ตัว เป็นรากที่ 5 ของ 5 คูณกัน 5 ตัว 5 ซ้ำกัน 5 ตัว แล้วก็เป็นรากที่ 5 พอดี ดังนั้นเดินออกนอกรูทมา เราก็จับกลุ่ม 5 คนอะเดินออกนอกรูทปุ๊บ มันก็จะเหลือเพียงตัวเดียว มันก็จะได้ 5 ตรงนี้นั่นเองนะคะ เราอาจจะมองแบบนี้ก่อนก็ได้ แล้วก็ค่อยถอดเป็น 5 แต่สำหรับใครถ้าถอดได้เลยก็ถอดนะคะ มันก็ตอบ 5 เนาะ